กี่เดือน
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่า
เอาตรวจท้อง เค เอฟ หกแปด อืม หาไปนานเดี๋ยวเข้าคลิปก่อน
เดี๋ยวแกไหน
<laughs>
หืม
เดี๋ยวตรวจท้อง แต่เพศโหดไม่มีอาการตั้งแต่ผสมมาสามเดือนกว่าแต่ต้องเอาให้ชัวร์อย่าให้เสียเวลา เราก็ต้องตรวจท้องครับ ตรวจท้องอันนี้อายุประมาณกี่วันขึ้นตรวจท้องได้
มือ
สี่สิบห้าวันครับ
มีมีเอาขึ้นตรงนี้นิดเดียวเดียว
อ๋อ
สี่สิบห้าวันตรวจท้องได้
สี่สิบห้าวันตรวจท้องได้ถ้าอัลตราซาวด์สามสิบห้าวันใช่ไหม
ครับ ใช่แล้ว
สามสิบห้าวันเอา
แต่ยี่สิบเก้าวันก็มีน้องมันตรวจได้อยู่
อืม รับงานในในเขตอำเภอบ้านกรวดหรือว่าใกล้เคียงด้วย ประโคนชัย
ครับประโคนชัยนางรองละหานทรายพนมดงรัก
นางรอง หานทราย
ท้องจ้า ท้องแน่นอนจ้า
ท้องไหม
ท้องครับท้องท้องแน่นอน
ตัวผู้ตัวเมียเอา เอาลองดูตัวผู้ตัวเมียฮะ
ตัวเมียพี่ ตัวเมีย
เนี่ย <laughs> หมานตัวเมียได้ <laughs> เนี่ย
อ๋อมันติดตัวเมียนะ
เอ ท้ายแบบสองสองสองแม่แล้วนะ แม่นทั้งสองแม่เลย
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันต้องดูกันไหนมดลูกบ่
ปีกมดลูกครับปีกมดลูกมันขยายด้านไหนแล้วก็สันนิษฐานนะ ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
ใช่ครับ
แต่นี่ตัวเมีย
ครับ ส่วนใหญ่ที่มันเจอปีกขวาจะตัวเมียปีกซ้ายจะตัวผู้
อืม
สามเดือน
สามเดือนกว่าเข้าสี่เดือน
อืม
เรียบร้อยท้องเรียบร้อย เค เอฟ หกแปดมันหมานตัวเมีย คลอดตุลาเอา เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้เลยเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ ตรวจท้องสมเทียมเบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหกเก้าครับ
เก้าเจ็ดหกเก้าหมอบอยชนบทครับเรียกใช้บริการได้ครับสวัสดีครับ